สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ในซอยวัดนิลสุขารามนะหรือซอยกาญจนาภิเษก3คือผมขับรถมาหาอะไรกินในซอยนี้นะแล้วได้มาเจอกับร้านข้าวร้านนี้เลยอิ่มข้าวมันไก่แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าที่นี่ขายข้าวมันไก่แต่บอกเลยที่นี่ไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่ทุกคนเขามีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลยเมนูนี้เลยเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาเยาวราชและข้าวมันไก่ย่างเนื้อนุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยและโรยด้วยงาและต้มยำน้ำข้นปลากระพงเนื้อแน่นๆสดๆแบบนี้เลยบรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะทุกคนร้านเขาสะอาดมากและที่สำคัญนะเป็นห้องแอร์ด้วยราคาอาหารก็ไม่แพงรับคนละครึ่งอีกต่างหากอย่างหมี่กระเฉดกุ้งจานนี้ราคาแค่ 70 บาทเองและก็ข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเลจานนี้ราคา 80 บาทน่ากินมากจานนี้ก็เด็ดผมแนะนำเลยตับราดน้ำมันงา มีความเด้งและก็นุ่มมาก 50 บาทได้เยอะมากเที่ยงแล้วไม่รู้จะกินอะไรผมแนะนำเลยให้มาร้านนี้เพราะเขามีเมนูให้เลือกหลากหลายมากนะและใครที่ตามมาจากช่องนี้นะแจ้งทางร้านได้เลยมีส่วนลดให้ 10%และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่ผมสั่งมาวันนี้นะบอกเลยมีแต่เมนูเด็ดๆใครมาก็สั่งต้มยำน้ำข้นปลากระพงนี่ 60 บาทเองทุกคนเนื้อปลาเยอะมากและรสชาติคืออร่อยเข้มข้นมากบอกเลยชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งร้านนี้อร่อยมากบอกเลยทุกคนไม่เหมือนที่ผมเคยกินมาเลยอันนี้เลยทุกคนผมชอบมากข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเลผมแนะนำเลยใครมาต้องลองอร่อยจริงและนี่อีกจานเมนูขายดีหมี่กระเฉดกุ้งเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากทุกคนร้านดีๆแบบนี้นะแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะเขามีเมนูแบบเป็นเซตด้วยนะถ้ามาหลายคนผมแนะนำเลยให้จัดชุดเซตคุ้มมากผมบอกเลยร้านเปิดตั้งแต่7โมงนะปิด6โมงร้านอยู่ในโครงการร่มไทรวอล์กนะทุกคนซอยกาญจนาภิเษก3หรือซอยศักดิ์สิทธิ์อร่อยที่ทุกคนรู้จักเข้ามาในวัดนิลสุขารามนะเลี้ยวเข้าโครงการเจอร้านเลยอิ่มข้าวมันไก่ไม่สะดวกมาสั่ง LINE MAN หรือ Grab ได้นะทุกคน